เนื่องจากวิดีโอล่าสุดที่เรามานั่งแต่งหน้ากันนะคะ คือแต่งหน้าใสๆไปมหาลัย ยู เค Edition อะ วิดีโอนั้นเนี่ยมีคนมาเรียกร้องให้แกมทำของโปรดเดือนกันยานะคะ ตอนแรกเนี่ยตัดสินใจว่าจะไม่ทำ แต่ว่าไหนๆเพื่อนๆก็เรียกร้องมาแล้วก็เลยทำวิดีโอตามคำขอเลยนะคะ ก็คือเดือนนี้มันจะมีสองช่วง ช่วงที่แกมอยู่ไทยแล้วก็ช่วงที่แกมมาอังกฤษนะคะ ของที่แกมใช้ตอนที่แกมอยู่ไทยเนี่ยมันมันมีไม่เยอะเท่าไหร่ที่แกมเอามาด้วยนะคะ จะมีอยู่ประมาณสามตัวแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นของที่แกมใช้หลังจากที่แกมมาอังกฤษแล้วนะคะ หลังจากที่แกมมาอังกฤษแล้วเนี่ยแกมก็แทบไม่ค่อยได้แต่งหน้าเลยเพราะว่าแกมแพ้น้ำที่เนี่ยค่ะ คือใช้แล้วมันเป็นเม็ดๆขึ้นนะคะ แกมก็เลยต้องซื้อน้ำที่เป็นน้ำดื่มอะค่ะมาล้างหน้า แล้วก็ อาจบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องต้มน้ำแล้วก็ใช้น้ำที่ต้มแล้วอะค่ะมาล้างหน้าตัวเอง มันก็เลยเป็นการว่าแกมก็ขี้เกียจอะเพราะว่ามันต้องใช้น้ำเยอะอะเข้าใจใช่ไหมเวลาเราใช้ขวดแล้วแบบมาเทล้างหน้าอย่างเงี้ยมันลำบากอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่มาอยู่ที่อังกฤษเนี่ยแกมก็ไม่ได้แต่งหน้าแบบคือไม่ได้แต่งตาเลย คือแต่งประมาณเนี้ยทุกวันทุกวันเลยนะคะ เปลี่ยนแค่รองพื้น มาพูดถึงของที่ใช้บ่อยๆตอนที่อยู่ไทยก่อน ตั้งแต่ต้นเดือนกันยามาเนี่ยแกมใช้นี้บ่อยมากเลยนะ ตัวแรกคือที่ปัดแก้มนะคะของ Cartice ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นที่ปัดแก้มที่อยู่ในถูกและดีของแกมด้วยนะคะ แกมเคยบอกแล้วว่ามันคุณภาพดี มันราคาไม่แพงติดทนนานเนื้อสีชัดเจนนะคะ มันจะเป็นสี ศูนย์หนึ่งศูนย์ Toffee Fairy นะคะ เป็นสีที่แบบเป็นนูดๆนิดนึงอะ จะ เป็นธรรมชาติ พอมาถึงที่อังกฤษไม่ค่อยได้แต่งหน้าก็ใช้ที่ปัดแก้มนี้แหละ ใช้เกือบทุกวันเลย อันนี้มันอยู่ที่หน้าแกมเห็นเงาปะสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย นี่คือที่ปัดแก้มอันนี้นะคะ เพราะว่ามันดูเป็นธรรมชาติดี แล้วก็มีที่เขียนคิ้วสองยี่ห้อ ก็คือใช้สลับกันมาตั้งแต่ต้นเดือนกันยาเลย แต่ว่าตอนที่อยู่ไทยเนี่ยจะใช้อันนี้ เยอะกว่านะคะ อันนี้คือ Utip นะคะ Eyebrow Pencil Natural นะคะ แกมมีสี Natural Brow แล้วก็ Light Brow นะคะ ตอนที่แกมอยู่ไทยเนี่ยแกมใช้สี Light Brow อันนี้ คือมันจะเป็นอีกแท่งหนึ่ง แต่ว่าแกมไม่อยากพกมาด้วยแกมก็เลยให้น้าแกมไปนะคะ แต่ว่าก็ซื้อมาสต็อกไว้สองอันนะคะ เนื่องจากว่ามันไม่แพง มันราคาแค่ห้าสิบเก้าบาทเองอะจริงๆแล้วมันใช้ดี คือปกติอะ แกมใช้ ดินสอเขียนคิ้วยี่ห้อนึงอยู่ แล้วมันแบบราคาก็ร้อยกว่าบาทเอง มันก็ไม่ได้แพงมากอะแต่พอมาเจออะไรที่มันถูกกว่าอะเราก็พุ่งตัวไปหาถูกป้าก็ซื้อสต็อกเก็บไว้นะคะ จะแบบเป็นเหลานะคะ ก็คือก็ต้องคอยเหลาเวลามันเวลามันทู่อะไรเงี้ย มันก็อาจจะแบบไม่ได้นัวขนาดนั้นแต่มันใช้เขียนได้ ก็เลยซื้อตุนไว้นะคะ ก็แล้วก็มาพูดถึง Cosluxe ที่ว่าใช้บ่อยนี่ ซื้อตุนเหมือนกันสามแท่งนะคะ อันนี้สีแตกต่างกันหมดเลย สีที่ยังใช้บ่อยก็ที่ในแต่งหน้าใสๆไปมหาลัยอ่ะ ยู เค Edition อ่ะก็ใช้สีนี้นะคะเออเป็นสี Smoke เป็นสี น้ำตาลหม่นเขียวนะคะ แต่เวลาทาออกมาจริงๆแล้วมันจะไม่ได้หม่นเขียวหรอก มันจะเป็นแบบเทาๆดำๆมากกว่า เวลาเขียนแล้วเหมือนว่ามันเป็นขนคิ้วเรา มันเหมือนมาก มันแค่จะทำให้ขนคิ้วเราอะค่ะ แค่ว่าดูเรียงเส้นแล้วก็ดูเข้มมากกว่าเดิมนะคะ ก็จะมีนี่ที่ซื้อมาตุนไว้ชอบขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวแกมว่าเดี๋ยวแกมจะเนี่ยถ้ามันหมดอะแกมก็คงให้ใครสักคนหนึ่งอะซื้อแล้วก็ส่งมาให้แกมนะ อันนี้ก็มีอยู่ใน ยู เค Edition นะคะ เพราะว่าใช้บ่อยนะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่พกมาด้วยจากบ้าน นี่งงไหมว่ามันคืออะไร แกมได้ทำฮอไปใน Beauty Update นะคะ อันนี้คือผงถั่วเขียว ผงถั่วเขียวนี้เนี่ยแกมใช้ขัดตัว เอ่อ ขัดเท้านะคะ ขัดทั้งตัวเลย ขัดหน้าด้วย แต่ว่าหน้าเนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยได้ขัด เพราะว่ามันมีปัญหาอยู่ถูกปะ แกมก็จะใช้ใช้ขัดตัวดี ขัดแล้วก็ทำให้ผิวเราเรียบเนียน ผิวมันจะดูสะอาดขึ้นนะคะ เพราะว่าสิ่งสกปรกบางครั้งมันจะไปแบบติดอยู่ในรูขุมขนเราอย่างเงี้ย อันนี้เนี่ยใช้ได้ดีมากแล้วก็ราคาไม่แพง อันนี้ไม่เกิน ไม่เกินหกสิบบาทมั้งในเซเว่นนะคะ ก็แกมอะซื้อตัวที่ขัดตัวของ Lush มา เดี๋ยว เดี๋ยวเอาให้ดู นี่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  มันเป็นยี่ห้ออย่างนี้ เดี๋ยวจะเอามาทำฮอ แต่ว่ายังไม่ได้เลิกนะคะ นี่มันเป็น มันเป็นอย่างนี้ มันก็จะเป็นแบบ มันก็จะมีหลายแบบนะ อันนี้คือ Angels on Bare Skin นะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบผงอย่างเงี้ย ที่เอาไว้ขัดตัวเหมือนกันนะคะ แกมใช้แล้วแกมชอบตัวนี้มากกว่า <laughs> ก็คือมันทำหน้าที่คล้ายๆกัน แล้วตัวนี้มันถูกกว่าด้วย ถ้าใครอยู่ไทยเนี่ย ไปเลย เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ แล้วก็คือแกมอะเวลาใช้มันก็จะได้กลิ่นแบบกลิ่นถั่วเขียวนิดนึงอะแต่ว่ามันใช้ได้ดีนะ มันขัดได้ดีมากเลยนะตัวเนี้ย ต่อไปนะคะ มาพูดถึงของที่แกมใช้แล้วหลังจากที่แกมมาอังกฤษแล้วดีกว่า แกมก็ไม่ค่อยได้แต่งหน้าเยอะหรอก รองพื้นที่แกมใช้เนี่ย เมื่อเดือนที่แล้วแกมก็ได้พูดถึงเจ้า Physician Formula Youthful Wear Spotless ไป ตัวนั้นก็จะเป็นตัวรองพื้นที่แกมใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือ L'Oreal Paris เอ่อ Lucent Magic Cushion ตัวนี้เนี่ย ก็ใช้สลับกันคือแกมจะดูวันนะคะ วันไหนที่แกมมีความรู้สึกว่าแกมอยากให้รองพื้นแกมมันดูเหมือนผิว แล้วก็สีมันดูแบบเป็นธรรมชาติ ไม่ได้ดูวาว ไม่ได้ดูฉ่ำน้ำ ไม่ได้ดูผ่องมากเนี่ยแกมก็จะใช้ตัว Physician Formula แต่ว่าวันไหนที่แกมมีความรู้สึกว่าอยากให้มันดูฉ่ำน้ำนิดนึง อากาศมันแห้งๆอย่างเงี้ยแกมก็จะใช้ตัว L'Oreal ตัวนี้นะคะ ก็ไปดูรีวิวของแกมได้ มันก็คล้ายๆเจ้าตัว Laneige มันก็ติดทนนานประมาณนึง คือไม่ได้ควบคุมความมันได้ดี แต่ว่าให้การฉ่ำน้ำที่ดีมาก เป็นงานเกาหลีเวอร์ ชอบนะคะ เมื่อพูดถึงงานเกาหลีแล้วจะขาดตัวนี้ไปไม่ได้ ก็คือเป็นของที่ใช้ใน ยู เค Edition อีกแล้ว แต่งหน้าวิดีโอล่าสุด คือวิดีโอล่าสุดเนี่ยก็จะว่าไปก็เป็นของที่ใช้มาเรื่อยๆเลยนะ ก็จริงๆ อันนี้คือตัวที่ค้นพบใหม่ นี่คือ Espoir Duty Face Glow นะคะ ซื้อมาจาก The One ข้างเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ พูดกันไปแล้วใน ยู เค Edition ว่า มันเป็นยังไง คือมันก็เป็นงานวาวฉ่ำน้ำ คือเราจะสามารถทาตรงแบบโหนกแก้มเป็นจุดๆอะทาเป็นจุดๆได้หรือว่าจะทาทั้งหน้าเลยก็ได้นะคะ หน้ามันก็จะดูแบบดูเป็นเงา แต่ว่าไม่ได้เป็นเงาแบบมีเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เป็นเงาแบบมี highlighter อะแต่ว่าเป็นงานเงาแบบเหมือนมีน้ำอยู่บนหน้าเรา แล้วก็มันเหมือนเป็นการเคลือบผิวของเราไว้ เข้าใจปะมันดีมาก คือมันมันดีงามมากตัวเนี้ยจริงๆ เกลี่ยง่าย ไม่เป็นคราบนะคะ คือตอนที่แกมอยู่ไทยอะแกมใช้ ครีมกันแดดของ Biore มาตลอด แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนยี่ห้อเลยนะคะ จนหลอดสุดท้ายก่อนที่ก่อนที่แกมจะมาไทยเนี่ยแกมก็ใช้มันจนหมดนะคะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนยี่ห้อบ้าง รู้ว่า Biore เนี่ยคุณภาพดี แล้วก็เวลาทาไปแล้วทารองพื้นอะไรไปเนี่ยมันจะไม่เป็นคราบนะคะ ไปเจอตัวนี้มา ก็เลยไปหยิบมา เพราะว่ามันตอนนั้นมันลดราคาอยู่ไม่แพงไม่เกินสามร้อยบาทนะคะ อันนี้คือ ZA นะคะ True White Perfect Protection นะคะ จะเป็นครีมกันแดด เวลาทาไปแล้วเนี่ยเนื้อมันจะต่างจาก Biore เพราะว่าตัว Biore ที่แกมใช้เนี่ยมันจะออกมาแบบ มันจะมีความหนืดนิดนึงเหมือนมีความเป็นครีมกันแดดสูง แต่ว่าตัวนี้เวลาทาไปแล้วเนี่ยมันจะเหมือนเป็นน้ำมากกว่า แล้วก็ทาไปเนี่ยจะออกแนว matte matte ที่ไม่ได้หนืดอ่ะ มันจะไม่ได้อารมณ์แบบ มันไม่ใช่อารมณ์แบบที่ทาครีมกันแดดเลยอะใช้แล้วก็ดี คือไม่ได้เป็นคราบนะคะ แต่ว่า ต้องระวังเพราะว่า เนื่องจากว่ามันไม่เป็นคราบเพราะว่าอยู่ที่อังกฤษเนี่ย อากาศมันไม่ค่อยร้อนไงแกมก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ไทยเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไง แต่ว่า สำหรับแกมแกมว่ามันโอเค เนื้อมันบางดี มันทาแล้วมันแบบไม่ดูหนา มันไม่ได้เกลี่ยยากนะคะ คืออันนี้คือ Mac Studio Fix นะคะ จะเป็นแป้งที่แกมพูดเสมอว่าถ้าใครมาถามว่าจะให้แนะนำแป้งอะไรที่มันเป็น High End ก็จะแนะนำอันนี้ เพราะว่า มันให้ความปกปิดที่เรา มันสามารถทำให้หน้าเราเนี่ยดูสีหน้าเราดูสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น มันจะให้การปกปิดที่ประมาณ medium to full ได้เลยนะคะ มันสามารถใช้แบบแห้งก็ได้ เปียกก็ได้นะคะ เป็นรองพื้นที่แบบ compact อะคือสามารถพกไปไหนมาไหนได้ แล้วขนาดมันแบบพอดีนะคะ Laura Mercier ที่มันดังๆอะมันก็ดีแต่ว่าเขาให้ปริมาณมาแค่นิดเดียวเอง แล้วตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่แอมพกมาช่วงนี้ตั้งแต่มาที่อังกฤษเนี่ยพกตลอดเลย แล้วก็เป็นตัวที่แกมเอาขึ้นเครื่องด้วย เพราะว่ามันมีแบบมันมีพัฟให้ในตัวแล้วมันแบบใช้ง่ายมันแค่แตะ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 จบเลยนะคะ แล้ว ก็ไม่มีอะไรจะพูดตัวเนี้ย ไปดูวิดีโอรีวิวแป้งพับของแกมได้ แกมก็เคยพูดถึงตัวนี้ไปแล้วว่า ก็ถ้าใครมาถามก็คงแนะนำตัวนี้แหละนะ ตัวสุดท้าย อย่างที่แกมบอกไปว่าแกมไม่ค่อยได้แต่งหน้าใช่ป่ะ มันจะเราจะไปทาลิปสีแป่นๆมันก็ใช่เรื่องถูกไหม อันนี้คือ Sugar Petal นะคะของ Fresh มันจะให้อารมณ์เหมือน สีปากเราอะมันจะทำให้หน้าเราดูสดใสมากยิ่งขึ้น อันนี้เนี่ยจะเป็นลิปมันที่แกมแนะนำสำหรับคนที่ว่าไม่ค่อยได้แต่งหน้าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นคนที่ว่าชอบแต่งหน้าอ่อนๆนะคะ เนี่ยแกมทาให้ดู มันจะลิปมันอันนี้เนี่ยมันจะเป็นลิปมันที่ว่าให้สีใช่ปะเวลาทาไปแล้วเนี่ยเขาจะทำให้หน้าเราดูจากที่ซีดๆอ่ะมันก็จะดูสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ คนที่ไม่ค่อยชอบแต่งหน้าเนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่แกมแนะนำมากมันจะมีลิปสองมันจะมีลิปอีกตัวหนึ่งของ Revlon ที่แกมแนะนำเหมือนกันคือเป็นรุ่น matte นะคะสีศูนย์ศูนย์สามจะเป็นลิปที่ทำให้ปากของเรามันดูมีสีสันแล้วก็หน้าเรามันดู ไม่รู้ที่บอกไม่ถูกอะแต่มันทำให้หน้าเราดูสดใสมากเลยเวลาทาลิปที่มันแบบเป็นอย่างนี้เข้าไปนะคะแสงไม่ค่อยดีอีกแล้วอะแกมก็ไม่รู้จะทำไงเพราะว่าวันนี้อากาศมันครึ้มๆมันเย็นๆเหมือนฝนมันจะตก ฝนมันตกมาประมาณสองวันแล้ว <laughs> คือเครียดมากตอนนี้อยากได้เสื้อคลุมนะคะเดี๋ยวแกมจะออกไปข้างนอกแกมจะไปทำ จะไปหาบริษัทอะคือแกมได้รายงานมาว่าให้ไปหาบริษัทของอังกฤษเนี่ย ที่มันแบบเป็น local shop อะค่ะเดี๋ยวแกมก็ต้องไปสำรวจพื้นที่ว่ามันมีร้านอะไรบ้างแล้วก็จะไปซื้อของใช้ด้วย ที่เป่าผมไดร์เป่าผมแกมเจ๊งนะคะไม่โอ้โหไม่ <laughs> ชีวิตช่างยากลำบากยังไงก็คิดถึงทุกคนนะคิดถึงประเทศไทยด้วยอะ คือมาอังกฤษคิดว่าก็คือก็สนุกนะก็ไม่ใช่ไม่สนุกแต่ว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่ดีเท่าบ้านเรานะจริงๆมัน มันคนละอารมณ์กัน <laughs> มันเหมือน ได้มาเที่ยวเนี่ยก็คงสนุกกว่านี้นะคะแต่นี่มาเรียนมันก็เลยเรียนหนักนิดนึงนี่แค่อาทิตย์แรกเองถ้าเรียนที่ เอ แบค อาทิตย์แรกเนี่ยงานก็คงไม่มีอย่างเงี้ยอันนี้มางานมาส่งอาทิตย์หน้าละเขียนไปเถอะ สองพัน สามพัน คำเขียนไปเขียนไปนะขอบคุณนะคะที่เข้ามาฟังแกมบ่น <laughs> แล้วก็ดีใจที่เพื่อนๆขอวิดีโอนะคะวันนี้แกมลาไปก่อนก็ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย มันจะเป็น palette ที่แบบเหมาะกับการทาทุกวันมากกว่ามี palette อันนี้นะคะมาให้